สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนค่ะ วันนี้ค่ะ ข้างหลังนี้เป็น Ford Ranger นะคะ คันนี้เป็น XLT นะคะ เกียร์ออโต้ราคาจำหน่าย เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ วันนี้ใส่ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ส่ง Spider ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ รายละเอียดต่างๆ เนแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ คันนี้ใส่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ พร้อมกับตัวหนังสือ F O R D สีแดงนะคะ พร้อมกับสกู๊ปนะคะ รูปม้าพร้อมไฟหน้า Mustang นะคะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ใส่คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ วันนี้ใส่เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะคะ พร้อมยางมอนเตอร์เนาะ เอ ที สาม นะคะ สติกเกอร์สาดโคลนเลือกลายได้นะคะ มีหลายแบบให้เลือกมากนะคะ แล้วก็ด้านบนใส่ราวหลังคาเป็นสีดำค่ะ ครอบกระจกสีดำมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนแก้มข้างนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มือจับนะคะ เป็นสีดำเงามาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ เปลี่ยนไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายแบบทรงไฟท้ายอ่า แอล อี ดี แบบสโมก สีโคมดำนะคะ แบบนี้เป็นโคมดำนะคะ มีเลือกสองแบบนะคะ ใส่กันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็ก Outlander ค่ะ พร้อมห่วงลากจูงนะคะ เป็นหัวบอลแล้วก็ ห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ ใส่ครอบกระบะท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ คำว่า F O R D เป็นสีดำล้วนเลยนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้าง สวยงามขนาดไหนค่ะ เชิญแทมมาดูเลยค่ะ ข้างในค่ะ เปิดมาก็จะเจอเบาะหนังค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ รุ่นนี้ให้มาเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แบบนี้เลย มีจอมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มี cruise control ล็อกความเร็ว ปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ อ่า มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะ ในรุ่นนี้ สี่ จุด มีช่องใส่แว่นตาให้นะคะ ข้างในก็ หรูหรา นั่งสบาย ห้องโดยสารกว้างแบบนี้เลย นี่ค่ะ มีทุกจุดมี ดูได้แบบนี้เลย ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบช่วยกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ มาพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำป้องกันการลื่นไถลด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด สามารถใช้เป็นโหมดสปอร์ตและโหมด manual ได้นะคะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ วางสายรับสายบนพวงมาลัยได้โดยไม่ต้องละสายตา จอจะเป็นจอทัชสกรีน แปด นิ้ว สามารถสั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยโทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน กรณีเกิดอุบัติเหตุอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะโทรไปที่หน่วยนเรนทร หนึ่งหกหกเก้า ให้นะคะ เพื่อให้มาช่วยเราได้เร็วที่สุดเนาะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะคะ มี ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็ลูกค้าทักได้ว่าอยากได้เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นชุดแต่งนะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็นส่วนลดเงินดาวน์นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะไม่มารวมกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะคันนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทรงสไปเดอร์ที่ แต่งออกมาแล้วยังไงก็ดูไม่เบื่อนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย ชอบแบบไหนก็ ดูในคลิปนี้นะคะ กดกดติดตามไว้นะคะเนี่ยจะมีรถสวยๆมารีวิวให้รับชมนะคะ ก็ชอบแบบไหนก็ ทักมาได้เลยค่ะ ว่าชอบชุดแต่งแบบไหนแล้วก็ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปค่ะสวัสดีค่ะ